สองสาม
ขอสวัสดีอาจารย์และขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กับผมนายนนทชัยอินสมบัตินะครับ อยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นสูง ชั้นปีที่สองนะครับ สาขาพืชศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพะเยาครับ วันนี้จะมาสัมภาษณ์อาจารย์ สุภวรรณฟ้าเขียว ในเรื่องการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์นะครับ เพื่อนำไปบูรณาการในรายวิชา การประยุกต์คอมพิวเตอร์เพื่องานอาชีพของอาจารย์ปันธิกาศิริอมาตย์นะครับ ครับสำหรับวิธีการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์นะคะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรนะคะเนื่องจากว่าการปลูกมะนาวในวงบ่อเนี่ยสามารถที่จะกำหนดฤดูปลูกของการออกดอกของมะนาวได้นะคะดังนั้นเราจึงสามารถเพิ่มผลผลิตหรือเพิ่มราคาของผลผลิตได้นั่นเอง
ครับสำหรับพันธุ์มะนาวที่ปลูกในวงบ่อมีพันธุ์อะไรบ้างครับ
มะนาวที่ปลูกในตอนนี้นะคะที่นิยมปลูกก็จะมีอยู่สองพันธุ์นะคะก็คือพันธุ์มะนาวแป้นกับมะนาวแป้นพิจิตรนะคะซึ่ง ได้รับความนิยมมากในปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ ครับ ส่วนข้อดีและข้อเสียของการปลูกมะนาวในวงบ่อล่ะครับ
ข้อดีนะคะข้อดีหลักๆเลยเนี่ยก็คือสามารถบังคับให้มะนาวใช่ไหมคะออกลูกนอกฤดูกาลได้ตลอดทั้งปีนะคะสองไม่เปลืองแรงงานหรือว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเตรียมแปลงเตรียมพื้นที่นะคะสามเนี่ยง่ายต่อการดูแลรักษาแล้วก็การให้น้ำนะคะสี่ป้องกันโรคและแมลงได้บางชนิดนะคะห้าเหมาะสำหรับการปลูกไว้รับประทานเองเนื่องจากว่าหรือเพื่อจำหน่ายก็ได้นะคะแล้วก็ข้อที่หกนะคะสามารถใช้เป็นไม้ประดับได้อีก แบบหนึ่งนะคะถือว่าเพราะว่ามะนาวในวงบ่อจะมีลักษณะต้นที่เล็กนะคะปลูกแล้วก็สวยงามนะคะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือจะเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อวงบ่อซีเมนต์นะคะรวมถึงอายุของต้นมะนาวเนี่ยจะสั้นกว่าการปลูกลงดินนั่นเองค่ะ
ครับ ส่วนอุปกรณ์และวิธีการเราต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
สำหรับอุปกรณ์นะคะหลักๆเลยเราก็จะต้องเตรียมหนึ่งละบ่อซีเมนต์นะคะสองก็คือดินที่ใช้ในการเพาะปลูกสามกิ่งพันธุ์มะนาวนะคะแล้วก็สี่ไม้ไผ่หรือว่าเชือกฟางนะคะบ่อซีเมนต์เนี่ยบ่อซีเมนต์ที่ใช้นะคะเราจะใช้อยู่สองขนาดนะคะขนาดแรกที่นิยมใช้กันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรสูง สี่สิบถึงหกสิบเซนติเมตรหรืออาจจะใช้อีก ขนาดหนึ่งนะคะก็คือสูงประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางแปดสิบเซนติเมตร แล้วก็สูงอยู่ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ดินที่ใช้ในการปลูกนะคะจะเป็นดินผสมนะคะโดยเราจะใช้ ดินร่วนปนทรายผสมกันกับมูลสัตว์หรือว่าแกลบดิบนะคะในอัตราส่วนสองต่อหนึ่งหรือจะเป็นสามต่อหนึ่งก็ได้นะคะแล้วแต่พันธุ์ของมะนาวที่เราใช้ในการเพาะปลูกนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการดินที่เราเอามาใช้เนี่ยเราจะผสมปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า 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 นะคะในปริมาณ สิบ กิโลกรัมต่อดิน หนึ่งคิวค่ะ แล้วอีก สองอันที่เหลือก็คือกิ่งพันธุ์มะนาวนะคะ แล้วก็ไม้ไผ่ แล้วก็เชือกที่เราจะใช้มัดต้นนั่นเอง
ครับ ครับ การดูแลรักษาเราต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับการดูแลรักษานะคะ การดูแลรักษาเนี่ยเราก็จะทำการให้น้ำนะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ยเราจะให้น้ำทุกๆวันนะคะ เนื่องจากว่าต้นมะนาวเราทำการเพาะปลูกใหม่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับความชื้นแล้วก็ได้รับน้ำในทุกๆวันนะคะ แต่หลังจากที่ต้นมีการเจริญเติบโต เต็มที่อยู่ในช่วง ห้าถึงหก เดือนแล้วนะคะ เราจะอาจจะเว้นช่วงในการให้น้ำคือวันเว้นวันก็ได้ในสภาพภูมิอากาศที่อาจจะมีฝนตกนะคะ หรือมีความชื้นในอากาศเพียงพอนะคะ เมื่อเราให้น้ำแล้วนะคะ สองถึงสาม อาทิตย์หลังการปลูก เราก็จะทำการให้ปุ๋ยนะคะ โดยการให้ปุ๋ยของเราเนี่ยจะใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 นะคะ หนึ่งถึงสอง กำมือต่อการให้ปุ๋ย สามถึงสี่ เดือน ต่อหนึ่งครั้งนะคะ โดยปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยจะทำการผสมกับน้ำนะคะ ละลายในน้ำแล้วก็ทำการลดนะคะ เมื่อเราให้ปุ๋ยแล้วนะคะ แล้วก็ดูแลรักษา ในเรื่องของโรคและแมลงนะคะ พอเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จก็จะทำการตัดแต่งทรงพุ่มตามปกติ
ครับสำหรับการบังคับให้ออกดอกนอกฤดูนี้ช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหนครับ
ค่ะสำหรับการบังคับให้ออกดอกนอกฤดูนะคะ ปกติแล้วมะนาวเนี่ยจะออกดอกในช่วงของเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคมใช่ไหมคะ ซึ่งผลผลิตก็จะ ได้เยอะก็จริงแต่ราคาจะต่ำนะคะ ดังนั้นการบังคับให้มะนาวออกลูกนอกฤดูเนี่ยมันจะออกประมาณเดือนพฤศจิกาถึงเดือนเมษายนนะคะ จะทำให้มะนาวเนี่ยได้ราคาสูงขึ้น ซึ่งวิธีการในการบังคับการออกดอกเนี่ยเราก็จะหนึ่งเลยคือเลือกต้นมะนาวที่มีอายุประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือนขึ้นไปนะคะ ก็คือต้องปลูกแล้วประมาณเกือบหนึ่งปีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะทำการงดให้น้ำนะคะ งดให้น้ำประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วสังเกตว่าใบเริ่มร่วงหรือเริ่มเหี่ยวหรือยังนะคะ เมื่อเราทำการงดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทำการให้น้ำนะคะ โดยการผสมไปกับปุ๋ยด้วยนะคะ สูตร สิบสอง สิบสอง ยี่สิบสี่ ประมาณ หนึ่งถึงสอง กำมือต่อหนึ่งต้นนะคะ มะนาวก็จะเริ่มแตกกอ แตกกิ่งนะคะ แตกกิ่งแตกใบนะคะ แล้วก็จะให้ผลผลิต แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการให้น้ำทุกๆวันจนกว่าผล จนกว่าดอกจะออกนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตค่ะ
ครับ การปลูกมะนาวให้ลูกดกอย่างต่อเนื่องและมีอายุหลายปีมีกี่วิธีครับ
อ่า มันมีขั้นตอนอยู่หลักๆก็คือ ห้า ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือเราต้องทำการคัดเลือกพันธุ์นะคะ ว่าพันธุ์ที่เราใช้ในการเพาะปลูกเนี่ยเขามีอายุ ของการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณกี่ปีนะคะ แล้วข้อที่สองเนี่ยคือการเตรียมวัสดุปลูก ว่าวัสดุปลูกที่เราใช้เนี่ย เหมาะสมต่อพันธุ์ชนิดนั้น อย่างสมมุติว่าแป้นพิจิตรเนี่ยต้องการดินที่มีความร่วนซุยนะคะ มี การไหลเวียนของน้ำ ที่ดี ดังนั้นเราก็ต้องเตรียมวัสดุปลูกให้เหมาะสมกับพันธุ์ด้วยนะคะ สาม การคลุมหน้าดินหรือการปล่อยไส้เดือนดิน คืออย่างที่บอกว่าดินบางที่เนี่ยมันก็จะมีความ แข็งความ ไม่ร่วนซุยใช่ไหมคะเราก็จะใช้วิธีการใช้ขุยมะพร้าวหรือการปล่อยไส้เดือนทำให้ดินร่วนซุยมากขึ้นนะคะแล้วก็การให้น้ำให้ปุ๋ยรวมถึง
จ้ะ
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ อาจารย์สุภวรรณฟ้าเขียวเป็นอย่างสูงที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ การปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ครับขอขอบคุณครับ
ค่ะ